Like a Hellcat.
ชุบอ๋อโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ เจ้าน้องมีโออีกแล้วนะครับผม เอ้ยแต่น้องมีโอนะครับเพราะว่า ครั้งนี้ ไม่ได้ถ่ายคลิปคันนี้ลงนานมากๆเลยนะครับทุกคน ก็คันนี้ก็จะเป็นสเต็ปลูก58มิลนะครับแต่ว่าไม่วิ่งครับเบาไปก่อนนะครับไม่วิ่ง เพราะว่าลูกสูบขึ้นไม่สุดเยอะมากครับผม มันต้องมีชักนะครับผมแต่ผมไม่มีงบประมาณ ทำชักนะครับแล้วก็ไม่ทำแล้วด้วยนะ เพราะว่ามัน เปลืองตังค์ซื้อใหม่ดีฟ้าครับทุกคน ก็เอาคีย์แบบค่ำๆมาก่อนนะครับคีย์แบบท่อดังๆ แค่นี้พอครับเดี๋ยว ลองตัดก่อนนะครับ นี่จอดนานมากฝุ่นเกอะหมดเลย เสียงดังเหมือนเดิม โอเคครับ ยังถ่ายคลิปอยู่นะ อึ๊บ นี่ครับ เอาดับเลย ไอ้ พังอีกแล้วเดี๋ยวนะครับทุกคน ห่วย นี่มันตั้งน้ำมันบางนะครับพอนี่มัน ตัดยาก ถ้าตั้งน้ำมันหนานะ ก็จะตัดง่ายแต่ว่ามันไม่ค่อยวิ่งนะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับ ลองมาครับชิวๆสักลันหนึ่งกันนะครับ ไม่ได้ขับมานานแล้วมีโอคันนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปลูก58ไม่ชักนะครับทุกคน58มิลไม่ชัก แต่อยากทำชักมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวลองเส้นคลองที่เดิมของเราเลยนะครับทุกคน โอ้ โอ้ มันก็วิ่งนะครับทุกคน ลูกสูบมันขึ้นไม่สุดเยอะมากครับ ประมาณ3 มิลได้ ถ้าทำสัก5เงี้ยก็น่าจะโอเคอยู่ ทุกคนเสียง จะมาจับ GPS ให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าจับไปเนี่ยโอ้โหวิ่งโคตรกากครับทุกคน มาจับดีฟ้า <laughs> ไม่จะลอยเลย ข้างเป็นข้างเดิมนะครับทุกคน แค่ว่าเปลี่ยนเม็ดเอาแค่นั้นแหละไม่ได้ขูดฉามไล่เม็ดอะไรเลยเอ้ยไม่ได้ขูดฉามนะครับ ไม่ได้แบบ ขูดร่องเม็ดอะไม่ได้ขูดนะครับ ง่ายเดิมๆเปลี่ยนเม็ดก็เป็นเม็ด8 5 เม็ดแค่นั้นแหละครับทุกคน โอ้ พอเวลามันมิดสุดแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะแก๊กเลยนะครับ มิดสุดแล้วก็มอบอะแล้วพอมันได้รอบสูงๆขึ้นมาอะไรอะ แก๊กขึ้นทันทีนะครับทุกคน มันบางจัดนะครับ ตั้งหน้าก็วิ่งไม่ได้นะครับ ต้องตั้งบางๆต้องตั้งหน้านะปั๊บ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 เลย แล้วก็ไม่วิ่งด้วยทุกคนวิ่งแบบดันๆนะครับ แล้วจะตั้งบางประมาณนี้โอเคครับบิดหมดได้หมดปอกได้เลยแต่ถ้า หน้านี่โอ้ บิดได้ครึ่งปอกแค่นั้นแหละครับทุกคน บิดหมดนี่คือวอด อันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้ว <laughs> ก็มาถ่ายคลิปทุกทีก็ต้องมาขับรถแบบนี้ทุกทีเลยครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วงบก็ไม่มีแล้ว แต่ผมจะตั้งใจซื้อรถใหม่แล้วแน่นอน นี่ก็ ขับแบบชิวๆไปก่อนนะครับ หมอบได้แต่ว่าหมอบไม่อยากหมอบยาวๆมากรถมันไล่ไม่ต้นหมาครับ ถ้าไม่งั้นลูกติดแน่นอน เพราะคือมันดันพอมันดันแล้วมันแบบไม่ไหวครับกลัวเครื่องระเบิดด้วย เอาแค่ขี่พอขำๆก่อนนะครับทุกคน ถ้ามีงบประมาณเมื่อไหร่ก็จะโอ้โหถ้ามีแบบผู้ติดตามเยอะๆคนดูเยอะๆก็ ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็โอเคครับคนดูก็โอเคเลยครับตอนนี้โอเคสำหรับผมนะ หลังจากลงคลิปไปก็โอเคครับ โอ้ ร้อนร้อนร้อน ขอบคุณ150ผู้ติดตามครับผม แล้วก็คนดูทั้งหลายครับผม นี่ยังใช้ที่นี่อยู่เลยทุกคนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวจะรีวิวต้องรีวิวแล้วเคยรีวิวไปแล้วเคยโอ้ คันนี้อุปสรรคเยอะนะครับผมน่าจะ อะไรไงเนี่ย น่าจะลงข้างปลาอย่างนี้ไปแล้วแต่นี่ถางหญ้าไปแล้วครับผม เนี่ยโอ้แตกเติกหมดครับทุกคน มาจากสภาพดีๆนะครับทุกคนเขาก็ทำเน่าหมดแหละ ก็คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอยดูคอยติดตามผมแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับก็ดีใจนะครับทุกคนที่มาติดตามผมนะครับ ขอบคุณครับ